พี่น้องป้องปายทั่วโลกทั่วประเทศ <laughs> ชิโกตกน้ำจ้ะพี่น้องเลยต้องซอยเพิ่นดูดิขึ้นบ่ได้ดิ้นกระเด้วกระเด้วอยู่ในบ่อจ้ะทุกคน เอ๊ะตกน้ำลงไปกินหอยหรือเปล่าเนี่ยฮะ จิโกจ้ะพี่น้องจิโกตัวใหญ่ใหญ่ เบิ่งดู จิโกตัวมันเลอะเลย ตัวใหญ่ๆ ยังมาส่งเนาะ ลงจ้ะทุกคนเดี๋ยวปล่อยไปนะ ตัวใหญ่จริงๆดิ้นจนถลอกหมดเลยจ้ะทุกคนดูสิ ไปโชคดีนะวันนี้ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะโอ้โหตัวมันเริ่มเลยจ้ะทุกคนดูสิ ตัวใหญ่จริงๆเหนื่อยมากใช่ไหมตกน้ำอ่ะดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ในโอ่งอ่ะถ้าไม่เห็นนี่เขาตายแน่ๆเลย ลุกไปโชคดีนะไปหากิน ปล่อยถูกที่ไหมเนี่ย เจ็บไหมอุ้ยเขาเมื่อยพี่น้อง เมื่อยบ่ลูก มีหวยให้ไหม <laughs> ตกน้ำแทบตายพี่น้องมองดูเขาล่ะเขาเศร้าไปเงียบเงียบเอาไปแล้ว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 จ้ะไปได้แล้วไปได้แล้วโอ้ยเป็นจิโกด่างเลยบัดนี้ <laughs> จิโกอะไรมันตกน้ำเนี่ยลูกไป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  ย่านป่าพแลนตกน้ำวันนี้แม่ แอบ ไปแอบ <laughs> ขอบคุณจ้าจิโก นี่จ้าทุกคนดูมะยมป้าจะได้กินแล้วจ้ะแดงแล้ว เก็บกินไป 2-3 ลูกละเขาเริ่มแดงแล้วจ้ะทุกคน มะยมสีจ้ะมะยมสีนะ เดี๋ยวลูกเยอะๆอีกหน่อยจะพามาเก็บนะจ๊ะ ลูกสวยๆอร่อยนะจ๊ะนี่โอ้ลูกนี่ใหญ่มากเลยแดงสวย เห็นไหมคะทุกคนเก็บเก็บเก็บ เก็บมะยมสีจ้ะทุกคน ลูกใหญ่มากเลย สวยน่ากิน เพิ่งจะเริ่มสุกจะมีไม่กี่ลูก ได้ผล นี่รอบที่2เลยนะจ๊ะที่เขาออกลูกให้กิน ลูกเล็กๆเยอะอยู่จ้า ส้มๆนี่ยังไม่ฉ่ำ มะยมสีมีประโยชน์ สวยจ้ะทุกคน สวยมากเลยนะลูกเขาดูสิสีสวย ขอบคุณทุกคนนะคะ เห็นจิโก้ตกน้ำก็เลยเห็นคลิป วันนี้วันหวยออกนะขอให้โชคดี <laughs> ไปซะแล้ว ต้นสนสวยมากเลยจ้า วันนี้ชมต้นไม้สวยๆนะคะทุกคน <laughs> ขำจิโก้ พลูด่างจ้ะทุกคน สวยๆ ใบใหญ่ๆ เลื้อย เลื้อยตามรั้ว เลื้อยเป็นงูเลยตามรั้วไปเลยจ้ะทุกคน พลูด่างเขาเลื้อยมาไกลมาก ตามรั้วเลยจ้ะทุกคน ดูนะคะ เขาเลื้อยมาไกลมากเลยจ้ะทุกคน นู่น นี่คือยอดเขา แต่ต้นเขาอยู่ตรงนี้จ้ะ ยังไกลเลย